ร้อยมุกพันห้า
คุณตั๊กสิริพรอยู่ยอดครับ
เชียงใหม่เนี่ยเป็นจังหวัดที่ดิฉันคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะแต่ร้อยเอ็ดนี่สิคะ
อ้าวคุ้นเคยอีกแล้ว ทำไมฮะ
นานๆมาที
อืม
ไหนๆก็มาแล้วขอบอกความในใจเลยนะคะ
ว่า
ใฝ่ฝันมากอยากจะมีสามีเป็นคนร้อยเอ็ด มีเหตุผล สมมตินี่เป็นคนร้อยเอ็ดเป็นสามีไปไหนไม่ได้ใครถามอ๋อสามีค่ะคนที่ร้อยเอ็ดคนที่ร้อยเอ็ด
สามีคนที่ร้อยเอ็ด
นี่เป็นความภูมิใจของเธอคนเดียวนะเนี่ย
ใครบอกพี่ว่าหนูคนเดียวอย่างน้อยๆตัวนี้ก็มีหอมแล้วก็เมียพี่ด้วย
เจอร้อยไปตั้งเยอะ
ที่แท้ที่เป็นคนที่ร้อยเอ็ดเลยเนี่ย แสดงว่าไอ้ร้อยคนที่ผ่านมามันไม่มีสมรรถภาพเลยเลย
มาจบที่ร้อยเอ็ด
โอเค
เอาแล้วพี่กรรมการร้อยเอ็ดของเรา
อ่ะพี่แอดเวียศักดิ์นินกันครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
พี่เขาไม่ใช่คนร้อยเอ็ด
เป็นคนแรกหรือคนที่หนึ่งร้อยเอ็ดก็ไม่เป็นไร
เอ้ย เอ้ย
อยู่ในใจครับ
อยู่ที่ใจนะ
ให้ใจเต็มหมดเลยครับ
ดี
พี่แอดจ้ะ
ครับ
พี่แอดน่ะก็เป็นคนแรกแต่เป็นคนแรกที่ไม่เอาไหนเลยนะ
คุณนี่พูดไป
หอมก็ชอบคนร้อยเอ็ดเพราะว่าคนที่นั่นเขาจะขยันเฮ็ดอะค่ะ ขยันทำงานเฮ็ดการเฮ็ดงานแม่นบอ
อ่ะ เชียงใหม่ก็ขยันยากงานนะ ยากการยากงานบอยุดบอยังอ่ะ
โอ้ยอยากการอยากงานอยากเนิบเนิบ
วันนี้อยากจะบอกพี่ว่าเงาเสียงของเรานั้น
ฮะ
เอาใจพี่เอาใจรุ่นรุ่นคุณน้าคุณป้าคุณอาล้วนๆเลยไปพบเลยครับวันนี้เอาใจผู้ใหญ่ครับ
ฮะ พบเลย
เดอะพาเลซ ครับ
ที่มายืนอยู่นี่ Super Junior Super Junior ใช่ไหมฮะ
อยากจะบอกว่า
เหมือนมาก Super Senior
ผมจะถามพวกคุณที่อายุยังไม่เท่าพวกผมกับพี่กิ๊กเนี่ยคุณ
พี่
ครับ
รู้จักครบทุกคนหรือเปล่า
รู้จักสินี่ทันหมดทุกคนเลยเนี่ยที่ยืนกันหน้าสลอนเจ็ดแปดคนเนี่ยอายุรวมกันนี่แก่กว่าสนามหลวงอีกนะคะ
เฮ้ย จริงพี่ผมลองบวกแล้วเมื่อกี้ตอนผมฟังเพลง
จริงหรือเปล่าฮะ
เกือบห้าร้อยปีครับวงเนี้ย ผมรวมแล้วอ่ะ
เดอะพาเลสนะวงเดอะพาเลสนะครับ วงใหม่ล่าสุดน้องใหม่
น้องใหม่
น้องใหม่ในวงการต้องบอกว่าอย่างนั้น
ฮะ
บอยแบนด์ครับบอยแบนด์
บอยแบนด์บอยแบนด์แต่แต่กันเลยทีเดียว แนะนำอันนี้พี่จี๊ด
พี่จี๊ดสุนทรสุจริตฉันนะครับ
จี๊ด ครับ
แห่ง Royal Spice
เราเย็นสไป
รอยัยสเปน
โลย้ายสเปน แต่งแต่งเดี๋ยวแต่งทำไมรอย้ายสเปน ทางด้านนี้ก็อินโนเซนต์อินโนเซนต์พีรสัน
ฮะอินโนเซนต์สองท่านคุณพีรสาร
สายชน
คุณสายชน
คุณสายชนนี่ดูรูปตอนเด็กๆกับตอนนี้ไว้หนวดไว้เข่า
อ่า ฮะ
ทำไมต้องมีไว้หนวดเข่าตรงนี้ปิดเหนียงปิดเหนียง
ทำไมไว้ทำไมพี่
นี่แนะนำแนะนำนะครับ
อ่า
อันนี้น่าน่าจะน่าจะเด็กกว่าเขานะ
เด็กเด็กสุดแล้วมั้ง
จิ๊บคุณจิ๊บ
จิ๊บเด็กสุดป่ะ
จิ๊บรอดอตอนนั้นเป็นพลอย
พลอยแจ้และพลอย
แจ้และพลอยแจ้และพลอย
อยากถามมานานแล้วพี่ อยากถามอยากถามจิ๊บมานานแล้วจิ๊บรอดอนี่เขาเรียนกันเริ่มอายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบหกสิบเจ็ด
อ้าวเหรอเอาทำไมต้นหอมอายุสิบเอ็ดก็เป็นเรียนเรียนรอเรียนรอดอแล้ว
อันนี้อันนี้ไม่ต้องเรียนรอดอ
สิบเอ็ด
เป็นธรรมชาติ
เร็วพี่จะตีสองแล้วยังไม่ครบวงเลย
ส่วนท่านผู้นี้ปลูลา ถามจริงๆตอนอัดอัลบั้มอัดในช่องฟรีดหรือเปล่า จะกระเสาไปไหน อยากจะบอกว่าเป็นคนเดียวที่หน้าไม่แก่ขึ้นเลย พอตั้งแต่เข้าเรียนเศรษฐศาสตร์หน้าแก่ขนาดนี้แล้ว มารับน้องรุ่นพี่สวัสดีครับ
ในฐานะรุ่นน้องจะโดนเยอะหน่อย
โหเสียเนี่ย
รุ่นน้องจะโดนเยอะหน่อย
เข้ามุกรุ่นพี่รุ่นน้อง
สองคนนี้รุ่นน้องพี่เต็มที่ไป
โอ้นี่สี่สี่สี่คนเลยนะเนี่ย
สี่คนสี่คน
น้องพอได้อยู่อ่านี่นี่นี่ทางด้านนี้อ่าฟอยฟอยเวอร์ฟอยเวอร์นะฮะนักร้องคือนักร้องคือน้องดำดำ
คุณดำฟอย
ดำฟอยเวอร์อันนี้
ยังอยู่ใช่ไหมคุณดำ
อยู่สิยังอยู่ยังอยู่แต่เดินอย่างนี้
บ้าเขาเป็นนายแบบ
ไม่ได้แบบเฮ้ยจริงป่ะแบบอะไรแบบนั้นนั่นแหละแบบนั้นนั่นแหละโอ้ เนี่ยบอยเวอร์นี่พี่พี่เนี่ยสวัสดีครับพี่ครับเนี่ย
ต้น
ต้นพี่ต้นแมคอินทอชแมคอินทอชพระเอกที่พระเอกสิ
พระเอกหนังด้วย
ตลอดการพระเอกตลอดการ
ใช่
อ่าเปลี่ยนนางเอกไปเรื่อยเลย
โดนอีกแล้ว
โดนพระเอกทางด้านโดนอินคา
รู้ไหม
อินคาไงคนนี้ไงที่ถ่ายคลิปในรถไง
ชื่อวงไม่ใช่ว่าไปทำอะไรในรถ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
อินคา
วงอินคา
รู้จริงนะเนี่ย รู้ดิรู้หมดอ่ะมีอะไรที่ซูโม่กิ๊กไม่รู้บ้าง
ร้อยมุกพันห้า